ครับ การไล่หลังโคนนะครับ แบบไม่เป็นทีนะครับ อ่านี่สไตล์ของของไก่เก้าฟ้านะครับ อ่าเรามาดูก่อนนะครับ เริ่มเดินนะครับ สีขาว หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ตาที่สี่นะครับทีนี้มีเลือกกับขึ้นกับลงนะครับอ่ากรณีเราไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบนะครับจนตาที่สิบนะครับ อ่ากรณีที่ไม่ขึ้นนะครับ อ่าเรามาให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าว่าสิบไหมนะครับ อ่าดูแบบซ้ำๆนะครับ หนึ่ง แบบไม่ขึ้นนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ารุก สิบนะครับ อ่าจนตาที่สิบนะครับแบบถ้าไม่ขึ้นจะจนไวนะครับอ่าเรามาดูใหม่นะครับแบบไม่เป็นทีนะครับทีนี้เราขึ้นบ้างนะครับอ่า ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะครับ ขึ้นแล้วครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับวิ่งครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบสองนะครับ สิบสามนะครับจนตาที่สิบสามนะครับอ่ามันจะมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับเรามาดูใหม่นะครับ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ครับเปิดให้ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับทีนี้ไม่ออกนะครับ เข้ามาโต้ครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับ ตัวนี้ไวนะครับ สิบสองครับ สิบสามลุกจนครับจนตาที่สิบสามนะครับอ่า มีของผมถูกต้องไหมครับอ่าอาจารย์ทุกท่านอาจารย์ใหญ่ช่วยตรวจด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ตกลงถ้ามาหน้าโคนจนสิบสามทีนะครับถ้าอยู่หลังโคนจะจนอยู่สิบทีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ